นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตัดสรุอริยสัจจะทำได้ถูกต้องด้วยพระองค์เองแม้ปรินิพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระมหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณพระมหาปัญญาธิคุณเป็นต้นพร้อมทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียนกล้าวยาดิสังวะปะเตพิชังตาดิสังลาปะเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกังบุคคลหวานพืชชนิดใดย่อมได้รับผลชนิดนั้นบุคคลทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีคนทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วสุขรานีอาสาดุนีอัตโนอาหิตานีจายังเวหิตันจาซาทุนจา ตังเวปารามาดุการังกรรมไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตนคนทำกันง่ายส่วนกรรมดีเป็นประโยชน์แก่ตนด้วยทั้งดีด้วยกรรมนั้นแหลททำได้ยากอย่างยิ่งอัตโนวกตังปะปังอัตนาสังกิริสตี อัตนา,ากตังปะปังอัตนาวะวิสุจติสุธีอาสุธีปัจจตังนานยอันยังวิสุทธเยสุธีสุธสุธีอาสุธีปัจจตังนานยอันยังวิสสทธเยบาปที่บุคคลใดทำด้วยตนเองผู้นั้นย่อมเศร้าหมอง ด้วยตนเองบาปท,ที่บุคคลใดไม่ทำด้วยตนเองผู้นั้นย่อมบอริสุทธิ์ด้วยตนเองแลความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นจะพึงทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้นาชัจาวาสะโลโหตีนาชัจจาโหติพรามโนกามุนาวาสะโลโหตี กามุนาโหติพรามโมนคนจะเลวเลวไซใช่เพราะชาติจะสามารถดีไซใช่ชาติส่งแต่คนชั่วเพราะกรรมที่ทำลงและฆ่าคงดี้ํำเพราะทำเองนบ,บัดนี้จะได้นำจุลกรรมวิพังคส,สูตรในคัมภีมัชฌิมนิกายอุปริปันธามาสแสดง มีเนื้อหาสาระว่าข้าพเ,เจ้าคือพระอานนท์เระได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระมีภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอารามของอนาธบินิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีสมัยนั่นแลสุภมานพโตไทยยบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับแล้วได้ทักทายปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วได้นั่งณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งสุภมานกสุภมานกโตเทียบุตรพอนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามพระมีพาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ปรากฏความเลวและความประนีต มนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้นมีอายุยืนมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพรรณซามมีผิวพันร์งามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไม่มีปัญญา มีปัญญาข้าแต่พระโกดมผู้เจริญอะไรนอแรเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ปรากฏความเลวและความประนีความแตกต่างในหมู่มนุษย์ก็มีชัดเจนดังที่สุภาพมานพย์เขาทูลถามนี่แหละพระ,พระพัพตร์เจ้าตรัดว่ามานร สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นกรารเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประนีตอ่านี่เป็นเรื่องสำคัญนะหัวข้อทมบทนี้มีประมาณหกอย่างนะเรื่องของกรรม สามารถจำแนกออกไปได้เป็นหกอย่างอย่างนี้นี่เป็นหัวข้อซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับผู้มีปัญญาน้อยที่จะฟังแค่นี้แล้วจะเข้าใจสุภามานพจึงถามว่าข้าพระองค์ไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารคือโดยละเอียดของอุเทศก็ค,คือหัวข้อธรรมที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อ มิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารคือโดยละเอียดนี้ได้ขอพระพดโคดมผู้เจริญได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศคือหัวข้อธรรมนี้โดยพิสดารคือโดยละเอียดได้เถิดอันนี้ผู้เทเจ้าก็ได้กำลาบหรือข่มความถือตัวความทนงตัวความเย่อหยิ่งความอวดดีของมนพ สุภะมานบนี้ก่อนซึ่งก็มีอยู่ทุกคนเราคิดว่าเราแน่แต่จริงๆว่าเราน่ะแยแ่เราไม่รู้หรอกว่าไอแน่นะ่ะมันเป็นแน่ด้วยมานะความยิ่งทนงในว่าตัวเรานี่รู้ไปหมดกูรู้ไปหมดนะยกเว้นตัวกูตัวกูที่ไม่รู้ว่าตัวกูนี่แหละคือตัวไม่รู้คือตัวอาวิชาโมหะที่เราไม่รู้นะเพราะฉะนั้นจึงต้องข่มซะก,ก่อน พระพุทธภาคเจ้าตัดว่ามานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวสุภาพมานพโตเทยบุตรทูลรับพระพุทธภาคเจ้าว่าขอรับพระเจ้าข่าพระพุทธภาคเจ้าได้ตัดดังนี้ว่ามานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือดหมกบุตรในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุขติวิิบากนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บอริบู์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้นหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุขติวิิบากนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดหนะ้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุสั้นมานุก็ที่บุคคลเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเยี่ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูคือไม่กรุณาในเหล่าสัตว์มีชีวิตนี้เป็นปฏิปทาก็คือกรรมหรือการกระทำ หรือการประพฤติเป็นไปเพื่อมีอายุสั้งบานลบส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามละปานาติบาทก็คือการทําชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงคือการฆ่าสัตว์นั่นแหละเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาทวางอาชยา <c oughs> วางการลงโทษ ความสัตราอาวุธได้มีความละอายหิริมีความถึงความเอนดูกรุณาอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลเมตตาในราวสรรพสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้นหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืนมานบข้อที่บุคคลละปานาติบาตเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชยาวางสัตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในล่าวสรรพสัพตว์นี้เป็นปฏิปทา ความประพฤติข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่ออายุยืนมานบบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีข้ตามบุรุษข้อตามเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตตราอาวุธเมืองหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอับบายทุกขติวินิบาตนรก ก็คือไปเกิดเรกํำเนิดสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอาสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้นต้องทําให้บริบูรณ์ยึดมั่นนะหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะรก,กายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนะ์นรกถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดใดในภายหลังจะเป็นคนมี โรคมากมานบข้อที่บุคคลเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตตราอาวุธนี้เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อมีโรคมากสมัยนี้ก็โรคมากนะในมนุษย์เจ็ดพันล้านเนี่ยน่าจะมีไม่ถึงล้านคนที่มันไม่เป็นโรค นอกนั้นมันก็เป็นโลกทั้งนั้นและโลกมากด้วยโลกอะไรนักก็ไม่รู้บางคนเป็นทั้งหลายโลกนะก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกจอมเบียดเบียนนะชอบเบียดเบียนคนอื่นเพราะฉะนั้นกรรมอันนี้ก็เลยทำให้เรามีโรคมากมานาบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติ ไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตวตราอาวุธเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้นหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดใดในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อย ในบรรดาผู้ที่มีโรคน้อยก็มีพระพากุละอายุ160ปีไม่เป็นโรคใดๆเลยแม้แต่ไอจามทักครั้งก็ไม่มีทั้งนี้เพราะว่าได้กระทำกุศลไว้ดีแล้วในพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ก่อนๆด้วยการถวายยาเป็นต้น